โครงการ Her Awards UNFPA Thailand 2024 เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด เสียงของประชากรหญิงสู่พลังแห่งการพัฒนาประชากรไทย Voice of her ด้วยความร่วมมือของ UNFPA กองทุนแห่งประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย บริษัท นินจา เพอร์เฟคชั่น จำกัด และบริษัททีวีบูรพา จำกัด โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้มีการจัดวงเสวนาในประเด็นต่างๆ ที่ว่าด้วยเรื่องของบริบทสังคมไทย โดยตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบ ตัวแทนกลุ่มคนทำงานขับเคลื่อนแก้ปัญหาในด้านต่างๆ ตัวแทนผู้มีอิทธิพลทางความคิด ตัวแทนคนมีชื่อเสียงต่อมุมมองของเรื่องนี้ โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ทวิดา กมลเวชช รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และแพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข กล่าวต้อนรับและเปิดงานค่ะ
ก็สวัสดีนะคะสำหรับโครงการ Her Awards ปีนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือจาก 3 หน่วยงานหลักนะคะ ก็คือฝั่งของทีวีบูรพานะคะ UNFPA กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ แล้วก็ฝั่ง Ninja Perfection นะคะ ซึ่งที่มาที่ไปก็คือว่าเราได้ร่วมงานกันมาเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะคะ ได้ลงพื้นที่มาด้วยกันเห็นความตั้งใจการทำงานของทุกคนทั้งที่อยู่ในจังหวัดเล็กๆ หมู่บ้านตำบลหรือบนดอยบนเขาที่ห่างไกล ซึ่งเขาทำงานเพื่อการพัฒนาประชากรอย่างยั่งยืน พัฒนาประชากรกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่ต้องการความช่วยเหลือมากๆเนี่ยแล้วเขาทำงานกันหน้างานอย่างจริงจังทำงานกันอย่างน่านับถือมากๆ เราจึงคิดเคิ้มกันว่าเราควรจะมีรางวัลเพื่อขอบคุณเขานะคะว่าการทำงานของเขาเนี่ยมีคนเห็นให้กำลังใจแล้วก็ส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ไปในวงกว้างมากขึ้น ก็จึงเป็นที่มาที่ไปของ Her Awards ปี 2024 นี้ค่ะ
หวังนะครับก็จริงๆแล้วมันมากกว่าในเรื่องของการที่เราจะส่งเสริมเรื่องของความเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าเราหมายมั่นว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบรรทัดฐานในเรื่องของการพูดเรื่องของความเท่าเทียม นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเองก็เห็นตรงกันว่ามันไม่แฟร์ถ้าจะมีคนมาตัดสินเราว่าเราเป็นเพศอะไรแล้วเราทำอะไรได้หรือเราทำอะไรไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเกิดเป็นเพศอะไรนะครับ
ก็ส่วนเราก็คาดหวังว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงเหมือนทั้งสามทั้ง partner ครับว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นแพลตฟอร์มในการที่จะ ส่งเสียงออกไปว่ามีสิ่งที่มันไม่เท่าเทียมกันอยู่ในประเทศของเรานะครับ แล้วก็อยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจในการที่มีรางวัลเป็น award เนี่ยเพื่อตอบแทนให้กับ ผู้ที่ส่งเข้ามาประกวด
อุ้มนะคะทางฝั่ง UNFPA ความคาดหวังของรางวัล Her Awards เนี่ยจริงๆก็คือเป็น จุดเริ่มต้นในการให้ recognition ให้ความเคารพให้ความขอบคุณกับคนที่ทำงานทุกภาคส่วน เพราะว่าการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนนะคะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากทุกคนจากทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกกลุ่ม การที่เราเริ่มต้นก้าวแรกในการให้รางวัลบุคคลที่เขาทำงานแม้ว่าเขาจะไม่เคยได้รับการเห็นจากภาพใหญ่จะไม่ได้เคยรับแสงจากสื่อมวลชนภาพกว้างเนี่ยค่ะแต่อย่างน้อยๆเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมีประโยชน์เราขอบคุณแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับประเทศไทยมากมากขึ้นโดยยึดถือหลักสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็ความเท่าเทียมความเสมอภาคระหว่างเพศด้วยค่ะ
กันเพราะว่าคนอยู่ในอนุกรรมการด้วยก็ส่งมาประมาณ300กว่าท่านนะครับ โดยที่มีทั้งเป็นส่งมาแบบในนามส่วนตัวเอง หรือในนามขององค์กร แล้วก็ในนามของ ทั้งภาครัฐและเอกชนต่างๆด้วยนะครับ ก็ ส่งมาเยอะมากครับ แล้วก็ทุกคนมีประวัติและผลงานที่เป็นที่ประจักษ์แล้วก็ตัดสินยากมากเลย บางจังหวัดมีถึงแบบ 20-30 คนต่อหนึ่งจังหวัด ซึ่งเราต้องคณะอนุกรรมการก็ต้องคัดให้เหลือ สามคนก่อนแต่ละจังหวัดก่อนนะครับ แล้วเพื่อให้คณะกรรมการชุดใหญ่อีกทีหนึ่งที่จะตัดสินอีกทีครับ
จริงๆรางวัลนี้ถึงแม้ว่าจะชื่อว่ารางวัลประชากรหญิงผู้สร้างแรงบันดาลใจนะคะแต่ว่าไม่ใช่สำหรับผู้หญิงเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะคะผู้ชายก็ได้เพศหลากหลายก็ได้องค์กรก็ได้บุคคลก็ได้นะคะเสียงตอบรับที่ได้รับมาตอนนี้คือทุกคนรู้สึกว่าเป็นกำลังใจมีพี่ท่านหนึ่งเป็นพี่พยาบาลที่เชียงใหม่บอกว่าเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจเขา เขาทำงานมา 40 ปีไม่เคยเห็นอะไรเลยนะคะแต่ว่าพอวันนี้เราได้มี กิจกรรมมาขอบคุณเขาเขามีความรู้สึกว่าแม้ว่าจริงๆเขาทำงานด้วยใจแล้วก็ไม่เคยต้องการรางวัลอะไรแต่พอมันเริ่มมีรางวัลที่ทำให้เห็นคนตัวเล็กๆว่าเขามีความหมายสิ่งที่เขาทำมันมีคุณค่านะคะแล้วก็มีประโยชน์กับคนจริงๆเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจเยอะขึ้นมากก็หลังจากที่ได้รับการคัดเลือกรอบแรกจากฝั่งอนุกรรมการแล้วนะคะเราก็ยังจะมีคณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนของผู้บริหารระดับสูงของหลายๆกระทรวงนะคะรวมถึงของ UNFPA ด้วยแล้วก็มีภาคเอกชนภาคสื่อมวลชนด้วยนะคะจะเป็นการตัดสินที่เราจะทำให้ดีที่สุดให้ออกมาอย่างโปร่งใสที่สุดและผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้มีความเหมาะสมที่สุดนะคะแต่อย่างที่พี่โสบอกว่ายากมากๆเพราะทุกๆรัฐเนี่ย คืออยากให้รางวัลมากๆหลายๆรางวัลแต่ว่ามันมีจำกัดจริงๆในเรื่องของปริมาณจากเราพอคัดเลือกเสร็จในรอบสุดท้ายนะคะเราก็จะได้ทำการมอบรางวัลวันที่ 18 กันยายนที่องค์การสหประชาชาตินะคะตรงสะพานมัฆวานก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ต้องขอบคุณทางฝั่งนินจาโปรเฟคชั่นแล้วก็ฝั่งบูรพาที่ จับมือกันแล้วก็วันนั้นจะเป็น1วันที่จะเชิญทุกท่าน100รางวัลค่ะมารับรางวัลที่อาคารสหประชาชาติตึก UN นะคะแล้วเราก็จะได้เห็นหน้ากันแล้วว่าท่านใดบ้างที่จะเป็นล็อตแรกเป็นผู้ได้รับรางวัลครั้งแรก100รางวัลของปี 2024 นี้ค่ะ
ฝากด้วยนะครับสำหรับ Her Concert นะครับก็ หลังจากที่เรามีพิธีมอบรางวัลให้กับ Her Award ทั้ง 100 ท่านนะครับที่องค์การสหประชาชาติแล้วนะครับอีก 2-3 วันถัดมาเราจะมีการจัดคอนเสิร์ตที่ celebrate ให้กับคนที่ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็มาร่วมแชร์ความสุขนะครับความประทับใจกันในเรื่องของการส่งคุณค่าของความเป็นผู้หญิงนะครับกับศิลปิน ที่เป็นศิลปินผู้หญิงที่เรารักนะครับ7ท่านนะครับบัตรยังพอมีขายนะครับตอนนี้เปิดขายไปแล้วประมาณ1อาทิตย์นะครับแต่ว่าเหลือน้อยแล้วนะครับฝากด้วยนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ก็สุดท้ายก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะของทั้ง3องค์กรขอบคุณทุกท่านที่ให้เสียงตอบรับอย่างดีมากๆกับ Her Awards นะคะขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณเพื่อนร่วมงานแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านให้ความสนใจนะคะหวังว่านี่จะเป็นรางวัลปีแรกที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนแต่ว่ามันคงจะไม่ได้เป็นปีสุดท้ายขอบคุณมากๆค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว